ขออนุญาตกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่ากลุ่มเป้าหมายในช่วงนี้คือสองกลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มผู้มีโรคเรื้อรังเจ็ดโรคนะครับกลุ่มผู้มีโรคเรื้อรังเจ็ดโรคกลุ่มที่สองคือกลุ่มผู้มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปหรือผู้สูงอายุซึ่งสองกลุ่มนี้เนี่ยจะมีจำนวนอยู่ที่ประมาณสิบหกล้านคนครับ เราเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้นะครับแล้วก็ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนนี้เลยนะครับพี่น้องประชาชนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายทั้งสองกลุ่มในเบื้องต้นเนี่ย มีเวลาเยอะแยะเลยนะครับที่จะสามารถลงทะเบียนได้ไม่ต้องห่วงเพราะว่า มีวัคซีน สิบหก ล้านโดสเพียงพอสำหรับ สิบหก ล้านคนนะครับ เนื่องจากองค์ประกอบของการลงทะเบียนประกอบด้วยสามส่วนนะครับส่วนแรกก็คือแอปพลิเคชันทั้งหลาย ส่วนที่สองคือรายชื่อของท่านว่าท่านเป็นกลุ่มเป้าหมายไหม ขณะที่ส่วนที่สามก็คือว่าโรงพยาบาลเนี่ยได้เปิดให้จองหรือไม่นะครับสามส่วนนี้จะเป็นองค์ประกอบที่จะทำให้การจองประสบความสำเร็จนะครับไม่ใช่เฉพาะส่วนแอปพลิเคชันหรือ ไลน์ อย่างเดียวนะครับขณะนี้เนี่ยระบบทุกอย่างทำงานเป็นปกตินะครับอาจจะติดขัดที่เราต้องขออนุญาตเรียนว่ารายชื่อกลุ่มเป้าหมายนั้นเรามีประมาณอยู่สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรารอหลายๆโรงพยาบาลเนี่ยทยอยส่งเข้ามาดังนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนในบางบางบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่มีชื่อตอนนี้แต่รออีกสักนิดก็จะดีแต่ถ้าร้อนใจหรือกังวลใจก็ประสานงานติดต่อไปที่โรงพยาบาลนั้นได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับทางโรงพยาบาลก็จะนำชื่อท่านขึ้นระบบและท่านก็สามารถจองได้เลยครับ หน่วยบริการทุกแห่งทั้งรัฐและเอกชนทั่วประเทศ จะฉีดวัคซีนได้ในวันที่ เจ็ด มิถุนายน เจ็ด มิถุนายนจนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมมีเวลาถึง ห้าสิบสี่ วันนะครับ ห้าสิบสี่ วันสำหรับการฉีดและไม่ต้องกลัวนะครับวัคซีนมีพอนะครับโรงพยาบาลทุกแห่งเนี่ยเตรียมแล้วสำหรับ การฉีดวัคซีนเนี่ยทั้งหมด สำหรับพี่น้องประชาชนไม่ต้องกังวลนะครับ ลงทะเบียนหมอพร้อมได้สำเร็จจะมี ข้อความในระบบแจ้งท่านเลยว่าท่านลงทะเบียนได้สำเร็จนะครับท่านในมือถือของท่านก็จะบอกเลยว่าสามารถลงทะเบียนได้สำเร็จครับ การจองฉีดวัคซีนสำหรับสามกลุ่มนี้นะครับมีสามช่องทางนะครับให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าถึงได้ อันที่หนึ่งเนี่ยท่านสามารถโทรศัพท์หรือเดินไปที่โรงพยาบาลที่ท่านรักษาอยู่ประจำได้เลยนะครับก็ไปบอกว่าคุณลุงคุณป้าอยากจะมาฉีดที่นี่นะ วิธีที่หนึ่งคือไปได้เลยคือวิธีปกติเนี่ยแหละครับ อันที่สองเนี่ยโอ้ถ้าท่านยังไม่อยากเดินทางอยู่ต่างอำเภอไกลนิดนึง ก็ช่วยบอกอสมนะครับหรือโรงพยาบาลหรือรพสตที่เรารู้จักเนี่ย ว่าเดี๋ยวจะฉีดวัคซีนนะนะครับ เดี๋ยวเขาจะไปเอาชื่อไปใส่ในระบบให้เองว่า ว่าเดี๋ยวได้คิวฉีดวัคซีนเมื่อไหร่ก็จะบอกมา อันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ แล้วก็ช่องทางที่สามเนี่ยหลายท่านอาจจะมีสมาร์ทโฟน มีโทรศัพท์มือถือนะครับ ท่านก็สามารถลงในระบบได้เลย เรามีระบบที่สามารถให้ลูกหลาน ลงชื่อแทนคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายได้เลยนะครับ ดังนั้นจึงไม่ต้องกังวลว่าถ้าหากไม่อยากจะ ผ่านอสมรพสตหรือถ้าหากว่าไม่อยากไปก็สามารถลงทะเบียนตรงไลน์หมอพร้อมสำหรับคนในครอบครัวได้เลยครับ